ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาเจอกับเติ้งอีกแล้วนะคะวันนี้ก็คือหยิบเป็นเครื่องสำอางใหม่นะคะจาก Unleashia นะคะ Unleashia นี่เลยนี่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อแบรนด์นะเพราะว่าเมื่อก่อนเขายังไม่ได้เข้าไทยอย่างเป็นทางการแต่ว่าตอนนี้เขาเข้าไทยเป็นทางการแล้วนะคะแล้วก็สายเกาหลีทั้งหลายหรือว่าใครที่ตามเครื่องสำอางเกาหลีน่าจะต้องเคยเห็นเครื่องสำอางของ Unleashia นะคะเพราะว่า Unleashia คือเขาขึ้นชื่อเรื่องแบบพวก glitter แบบปึงปังหนักๆอลังการอะไรเงี้ยจะเอามาให้ทุกคนดูกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าว่าแกะกล่องออกมาแล้วมีอะไรบ้างค่ะอันนี้นะคะเป็นแกะกล่องของ Unleashia นะคะพอดีแบรนด์ส่งมาให้เติ้งลองเล่นนะแล้วก็คือเติ้งเป็นคนชอบ glitter อยู่แล้วเนาะก็เลยจะเอามาทำให้ดูกันนะคะก็จะมีเป็น Eyeshadow นะคะที่เป็นดูโอมาคู่กับ glitter แบบเม็ดวิ้งวิ้งปึงปังมากแปรงแต่งหน้าด้วยนะหัวแปรงนะคะมี2แบบก็คือจะเป็นแบบฟูๆแบบนี้กับแบบที่เป็นดินสอแบบนี้นะคะลง Eyeshadow ลงทีเดียวก็คือค่อนข้างทั่วตาแล้วนะคะแล้วก็สามารถใช้เป็นแปรง blend ได้ด้วยนะอีกหัวหนึ่งจะเป็นหัวดินสอแบบนี้ซึ่งเอาไว้ทำเป็นแบบพวก liner ทั้งหลายนะคะที่เป็น liner แบบฝุ่นหรือว่าเราจะสามารถใช้ Eyeshadow มาทำเป็น liner ก็ได้วันนี้ที่เติ้งแต่งตาเนี่ยเติ้งก็ใช้เป็นตัว Eyeshadow ตัวเป็นเบอร์แรกนะบนตลับอ่ะมันดูจะเป็นสีส้มที่อมอิดๆนิดนึงแต่พอแต่งบนตาแล้วมันมีความแบบชมพูแบบอมม่วงๆนิดนึงคือเติ้งไม่แน่ใจมันอาจจะมีการเล่นกับ undertone เราด้วยนะคะเติ้งเป็นคนที่ undertone แปลกๆนิดนึงคือบางทีก็ชมพูชมพูบางทีก็เหลืองบางวันแล้วแต่วันคือขึ้นอยู่กับ condition ร่างกายและการพักผ่อนเลยนี่นะคะเป็นลิปที่ออกมาใหม่เลยชื่อรุ่นว่า Non-Sticky Dazzle Tint นะคะ Non-Sticky ก็คือทาแล้วมันไม่แบบเหนียวหนึบหนับแล้วก็ Dazzle Tint เงี้ยก็ตัวนี้เขาจะมีวิ้งผสมนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้จะมาสวอตให้ดูทุกสีไปดูสวอตกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห glitter ปึงปังมาก เนื้อของ Eyeshadow นิ่มจริงๆ แล้วก็สีชัดมาก อันนี้คือปาดครั้งเดียวเลยนะ สีแบบติดชัดปืดไปแบบรอบแขนเลยอะนี่เขามี3สีเนาะ นี่ วิ้งจริงอะไรจริง
ลิปรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นลิปออกแนว gloss นิดนึงนะ มันจะเนื้อใสๆเป็น tint อะสำหรับเตื้องก็คือสีค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ เวลาทาบนปาก มันจะมีความเอียงส้มกว่าชมพูกว่า แล้วก็นูดกว่าสักนิดนึง แล้วก็สีของลิปรุ่นนี้มันไม่ได้ออกเป็นสีตุ่นๆนะคะ ออกเป็นสีค่อนข้างสดใสนิดนึงนะสำหรับเตื้องก็คือมันทาแล้วมันจะมีความแบบสดใสแบบออกเด็กลงอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นสีนีออนจนกระทั่งลอยนะคะ มี shimmer แทรกในเนื้อลิปทุกสีเลย แล้วก็ shimmer ที่แทรกในเนื้อลิปเนี่ยจะเป็นออกแนวโฮโลแกรม จะมีทั้งสีฟ้าสีแดงสีชมพูอะไรเงี้ย มันจะแทรกปนกันไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทาบนปากเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้ชัดขนาดนั้น ความติดทนสำหรับเตื้องอันนี้เป็นภาพที่เช็ดด้วย cleansing ที่มีน้ำมันผสมนะคะ เตื้องถูแล้วถูอีกนะทุกคน คือมันแบบจริงๆมันมีความติดทนมากกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะติดทนได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็พอเวลาทา มันมี stain ก็คือไม่เพี้ยนด้วยนะคะ นี่ออกมาเป็นแบบนี้ นี่เลย สีค่อนข้างแบบออกชมพูออกส้มอะไรเงี้ย เติ้งว่าเน้นมาทางชมพูกว่านิดนึงนะคะ เวลาทาก็คือเติ้งจะทาเป็นแบบบางๆก่อน ถ้าเติ้งอยากจะเพิ่มสีเนี่ย เติ้งก็จะทาซ้ำ ซึ่งลิปรุ่นนี้สำหรับเติ้งอ่ะ พอทาเสร็จแล้วเติ้งรู้สึกว่าสีเขาชัดกว่าที่เราเห็นตอนแรกอีกอ่ะ ไม่รู้เพราะอะไรนะ สีนี้คือเติ้งทาเบอร์3ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสวอตปากกันนะคะ เติ้งขอทำเป็นแยกนะ พอดีวันนี้เติ้งทาให้ได้ไม่หมดนะคะ เติ้งก็เลยขออาศัยแยกวันในการถ่ายเนาะ
เบอร์1นะคะ เป็นสีที่ออกทางส้มที่สุดเลย แต่พอทาบนปากเตื้องแล้วอ่ะ ความที่ปากเรามันเป็นมีความสีชมพูสักนิดนึงจากพื้นปากเดิมเตื้องนะ มันก็จะมีความไม่ได้ส้มเวอร์ขนาดนั้น แล้วก็มันไม่ได้แบบออกอิฐใดๆนะคะ เบอร์2ก็จะออกยังชมพูอยู่เหมือนเดิม ต้องว่าเบอร์2ก็คือจะเป็นชมพูแดงที่สดใสขึ้นมาแล้วแหละ ก็ออกแบบธรรมชาติที่อยากได้สีชัดนิดนึงส่วนเบอร์3นะคะ จะเป็นสีชมพูที่ค่อนข้างมีความธรรมชาติที่สุด ถ้าสีที่ธรรมชาติที่สุดให้เลือกเป็นเบอร์3นะคะ เขาจะมีความนูดชมพูเล็กๆนิดๆอะไรเงี้ย มันจะมีความกลืนไปกับสีปาก ส่วนเบอร์4จริงๆก็ค่อนข้างคล้ายกับเบอร์3มากเลย คือแต่เบอร์4จะมีความออกดีดสดใสขึ้นมากว่าเบอร์3นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น ซึ่งเวลาทาแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นความต่างเลย เบอร์5จะเป็นสีที่ธรรมชาติที่สุดแทบไม่ค่อยมีสีนะคะ แต่เติ้งไม่รู้ทำไมถ้าเกิดเราทาซ้ำมันจะได้สีที่ชัดขึ้นเยอะมากๆเลย เบอร์5เป็นอีกสีที่เราทากับสีอื่นได้
ต้องพูดก่อนเลยนะคะว่าเตื้องไม่ได้คาดหวังกับการติดทนของลิปตัวนี้มากมายนักนะคะ เตื้องคิดว่ามันน่าจะเป็น tint บางๆ gloss ใสๆที่เน้น glitter ปรากฏว่าไม่ใช่เลยทุกคนคือมันติดทนมากสำหรับเตื้องคือถ้าเราทาค้างไว้นานๆให้ตัว stain เขาเซ็ตอ่ะมันมีความติดโคตรทนอ่ะคือทนจริงๆนะคะ ต้องใช้เป็น cleansing ที่มีน้ำมันผสมถึงจะลบทีเดียวแล้วถึงจะหมดนะถ้าเกิดเป็นพวก cleansing แบบน้ำอะไรเงี้ยก็จะเช็ดไม่หมดแบบต้องเช็ดหลายครั้งหน่อยถึงจะออกหมดนะคะ ตั้งใจเช็ดนิดนึง นี่นะคะเดี๋ยวเติ้งให้ดูใกล้ๆนะ นี่คือมือเติ้งไม่ได้มีสีอะไรเนาะนี่ เติ้งถูแล้วนะ เห็นปะสีมันไม่ได้ติดออกมานะคะ เพราะฉะนั้นความติดหลอดโอเค อาจจะมีหลุดออกมาบ้าง แต่ว่ามันไม่ได้เยอะอะแล้วก็คือมันไม่ได้ติดออกมาเห็นไหมให้ดูชัดๆ ดูดิมันไม่ได้ติดออกมานะคะ ถือว่า work มากเลย สีก็ยังชัดอยู่นะเติ้งไม่ได้เมม gloss ทิ้งหรืออะไรเลยนะคะ นี่คือเป็น feeling ที่หลังทาเสร็จแล้วก็ค่อนข้างเซ็ตตัวนิดนึง ไม่ติดไม่ติด ดี ต่อมาพูดถึงการกลบสีปากแน่นอนว่าตัวนี้นะคะ เป็น tint นะ tint ไม่กลบสีปาก แต่อีกข้อหนึ่งที่เติ้งอยากจะบอกก็คือ หลายคนถามเข้ามาว่าถ้าเกิดว่าผิวแทนผิวคล้ำอย่างเงี้ยต้องทาสีอะไร อันที่จริงแล้วอ่ะผิวขาวกับผิวคล้ำเนี่ยเติ้งว่ามันไม่ได้มีข้อจำกัดในการทาลิปเลยทุกคน สิ่งที่มันจะบ่งบอกความเหมาะสมที่ในการทาลิปของเรานะ ไม่ได้อยู่แค่ความขาวความคล้ำของผิว แต่มันอยู่ที่ undertone ค่ะ ซึ่ง ตรงนี้อาจจะค่อนข้าง detail แต่ละคนนิดนึงนะว่าอย่างคนสีผิวสีเหลืองทาลิปสีส้มจะขึ้นกว่า ถ้าเป็นคนที่ผิวคล้ำแต่ไม่ได้คล้ำแบบเหลืองอะไรเงี้ย อาจจะทาสีชมพูแล้วขึ้นกว่าก็ได้ข้อนี้คือเติ้งอยากจะบอกหลายๆคน เพราะว่ามีหลายคนชอบบอกว่าผิวคล้ำอะค่ะทาสีไหนดี แต่อันที่จริงแล้วมันไม่ได้มีข้อจำกัดในการทา ขึ้นอยู่กับว่า undertone เราเป็นยังไง และพื้นปากเรามันเป็นยังไง สีไหนอยู่บนปากเรา แล้วมันทำให้หน้าเราอะดูดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อหนึ่งที่ personal color ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะ ความสบายปากสำหรับเติ้งคือตอนนี้เติ้งทาเป็นสีเบอร์ 5 นะคะ อันที่จริงแล้วเบอร์ 5 มันดูเป็นสีที่อ่อนที่สุด แต่ว่าอันนี้เติ้งทาประมาณ 2 ครั้งนะคะ 2 ครั้งในการแบบ คือมีความตั้งใจในการ close up ถ่ายนิดนึง เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีความเข้ม เพราะฉะนั้น ลิปรุ่นนี้ต้องแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้สีเข้มทาทับได้นะคะ ไม่มีการตกตะกอนสีและไม่มีการเยิ้มอะคือเขาเซ็ตไปบนปากคือทาหนาก็ยังเซ็ตนะคะ แต่ทาสบายๆก็คือค่อนข้างบางๆก็ได้นะ ไม่ถึงขั้นบางมาก ทาเต็มก็คือโอเค อันนี้คือเลิศมาก ลิปตัวนี้คือเลิศมาก ทาได้แบบหลายแบบมาก แล้วมันก็ไม่เอฟเฟกต์ต่อการใช้ชีวิตอยู่นะ ใครที่ชอบ tint ใสๆออก gloss นิดนึง แล้วใครชอบ glitter ถ้า glitter ต้องยกให้แบรนด์ Unleashia นะคะแบรนด์เข้าไทยอย่างเป็นทางการแล้ว นี่ก็คือเติ้งไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ เติ้งแค่ชอบ glitter เติ้งก็เลยมาทำให้ดู แล้วก็ขอบคุณทางแบรนด์ที่ส่งมาให้เติ้งเล่นด้วยนะคะ มีใครมีคำถามถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเติ้งตอบให้วันหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย